สวัสดีค่ะ พามาเดินดูผักในช่วงที่ ความหนาวเย็นจะมา อันนี้เป็นเม็ดเขี้ยวสิงโต เนี่ยเอาไปโรยแล้วปลูกได้เลยนะเนี่ยค่ะ นี่เม็ด ส่วนอันนี้เป็นไชที่นี่เขาเรียกว่าไชมันจะคล้ายๆคล้ายๆหอม คล้ายหอมแล้วคล้าย คือใช้แต่มันแปลว่ากุ้ยช่ายนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันอะเหมือนใบหอมเลย ปีนี้ไม่ค่อยได้มาเก็บเนี่ยจะดึงทิ้ง จะได้เขาจะได้แตกใบมาให้ได้เก็บค่ะเนี่ยดึงทิ้งเลย ยิ่งตัดยิ่งแตกค่ะเนี่ยครั้งหน้ามาจะได้มาเก็บไปกินไม่มีอะไรอะไรเนี่ยอ๋อก้อนหิน อันนี้ใช้นะคะส่วนอันนี้เป็นกระเทียม เขาไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ นี่กระเทียม อันนี้เป็นพอสลีเอ๊ะหรือซาลารี่ไม่รู้อันเนี้ยค่ะ ส่วนนี้เป็นใบจำชื่อไม่ได้ กินได้หมดเลยเนี่ยก็กินได้นะคะ เขาไม่เก็บแล้ว ยิ่งไม่เก็บเลยอุ้ยหอม ดึงใบใช้เมื่อกี้นี่กลิ่นเหมือนกระเทียมเลยเนี่ยเห็นแล้วนะอยากเก็บไปแช่ น้ำมันมะกอก เห็นน้องเคนน่ะ ช่องเคนเคนอะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ น้องเขาเอาไปแช่ในน้ำมันมะกอกถ้าจำไม่ผิดทำเป็นน้ำมันดอกดาวเรือง สรรพคุณดีมากๆเลยเนี่ยค่ะ ดูยังสดๆอยู่ ดอกดาวเรืองนี่กินได้นะคะ พวกฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบปลูกดาวเรืองไว้ในแปลงผักคือปลูกเขาเชื่อว่ามันช่วยไล่แมลงค่ะโอ้ยเยอะมากเลยนะเขาตัดไปขายนะกำละ10 เหรียญกำนิดเดียวทำไมดีจังเลย ดอกยังสดๆอยู่เลยเนี่ยค่ะ ไหนดมกลิ่นหน่อยสิดมกลิ่นหน่อยชื่นใจ ชอบดาวเรืองกับบานชื่นเป็นดอกไม้ที่รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ในแปลงนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือเดี๋ยวสิผักชีอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นพอสลีเนี่ยพอสลีเนี่ยถ้าคนไม่รู้จักนึกว่าเป็นผักชีจีนนะคะ นี่เป็นผักโขมแดง ทางนี้ก็เป็นพอสซาลี่ นี่ พอสซาลี่ค่ะ ส่วนนี้เป็น <chuckles> ที่มันหลงอยู่ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง <chuckles> ผักชีลาวนะเนี่ย ถ้ารดน้ำก็ได้กินนะ เนี่ยค่ะ ผักชีลาว โอ้พอสซาลี่เยอะจัง สามหน่อร้อย เอาวางไว้บนกำแพง นี่ต้นนี้น่าจะเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีแน่เลย เดี๋ยววันหลังมาเก็บใบไปกิน ก่อนที่เขาจะถอนทิ้งเนี่ย มีประโยชน์นะ อย่านึกว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ใบของบรอกโคลีเนี่ย นี่ค่ะ กินกับส้มตำก็อร่อย เมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้หรอกว่าใบคะน้ากินกับส้มตำได้ค่ะ พอลองนะ อร่อย ใบนี้ก็เหมือนกันค่ะ อย่าเพิ่งมา ถอนทิ้งนะ ส่วนนี้ราสเบอร์รี่เนี่ยค่ะ เขาจะตัด พอช่วงเนี้ยเขาจะตัดแบบเนี้ย เหมือนตายแต่มันไม่ได้ตายนะ ไว้ ปีหน้า พอพ้นหนาว ปีหน้าเนี่ยค่ะ ปี22ช่วง ฤดูใบไม้ผลิ มันก็จะมีใบขึ้นมาเต็มเลย จากนั้นก็จะมีดอกแล้วก็มีลูกที่ ไม่มีใครเก็บนะคะ ที่มาเก็บอยู่บ่อยๆ เพราะไม่มีใครเก็บ มันเปรี้ยว ส่วนอันนี้เป็นกระบะ ยังหลงเหลืออยู่ค่ะ กระบะสลัดค่ะ ยังหลงเหลืออยู่ เขาทำความสะอาดแล้วแต่สลัดก็ยังเหลืออยู่ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ เนี่ยค่ะที่ความหนาวอะ ความหนาวถ้ามามันก็จะทำให้ใบเป็นแบบนี้ ส่วนในนี้เป็นโทงเทงดูสิ โถ ปีนี้เขาไม่ปลูก เขาไม่ปลูกค่ะ ยังอุตส่าห์มาเกิดเองนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะปลูกโทงเทงไว้ดกดก อุ้ยผักชีลาว ดูสิ งามเลยอ่ะ ผักชีลาวงามเลย นี่ เก็บมะเขือเทศ เก็บมะเขือเทศสักหน่อย เขาบอกมะเขือเทศดิบมีพิษเหรอคะ จะเอาไปใส่ในตำหัวเทอร์นิปที่เก็บมาจากฟาร์มที่ไปเก็บพริกค่ะ อุ๊ยเย็น เย็นก็ยังกระจับน้ำแข็ง ไม่รู้ว่าจะมีรสขมไหม นี่ค่ะ โอ้ไม่รู้ว่าจะมีรส เปรี้ยวไหม เพราะมันยังอ่อนมาก มีหลายลูกนะ มะเขือเทศเนี่ย อย่างคนที่อยู่ พวกคนสมัยก่อนค่ะ ถึงสมัยนี้ก็เถอะ เขาจะเอาผ้าห่มมาคลุมไว้ จนกว่าเขาจะเก็บลูกหมด อุ้ยลูกนี้ใหญ่เนี่ย นี่ลูกใหญ่ เนี่ย แต่นี่เขาปล่อยทิ้งแล้วเนี่ยค่ะ พอละ มีเพื่อนคนแขกที่ไม่ใช่เพื่อนนะคนที่เคยทำงานอยู่ด้วยกัน เขาชอบเอามะเขือเทศดิบเนี่ยค่ะ ไปเจียวใส่ไข่ ส่วนใบนี้กินได้นะ แต่ว่า ไม่ชอบมันเผ็ด อุ๊ย เพิ่งรู้ว่าเขามีลูก นี่ไงเนี่ย เนี่ยค่ะ มีเม็ด เนี่ยค่ะเม็ด มันเป็นเผ็ดๆ ดูดอกเขาสิ <chuckles> สลัดยังมีอยู่ กระเทียมเห็นไหมกระเทียมก็ยังเกิดมาตรงนี้ ปีนี้เขาไม่ลงกระเทียมเขาอาจจะมาลง อีกเดือนหน้ามั้ง ทุกปีค่ะเขาจะเอากระเทียมมาลงไว้แล้วพอ พ้น พอปีหน้าเขาก็ได้กินหัว แต่ปีนี้ไม่มีค่ะ เนี่ย เก็บไป แปลงนี้เขาเคยปลูกมะเขือเทศ โอ๊ยปลูกอันนั้นน่ะค่ะ ปลูก กระเทียม เนี่ยแปลกใจสีเทาๆเนี่ย มันเป็นปุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยค่ะ จะเห็นทุกแปลงเลยอะจะมีสีเทาๆเอามาโรย ส่วนอันนี้สิคะ นี่เป็นเคลสีม่วง ดูสิ <chuckles> เคลม่วง มีผักสลัดด้วยนะ นั่นน่ะ สลัด นั่น lemon balm เขากำจัดเมื่อก่อนกระบะนี้เป็นกระบะของ lemon balm เขาถอนทิ้งกำจัดหมดเลยเสียดายมากเลยค่ะ Radish นี่ปลูกไม่ได้ผล หัวไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะปลูกไม่ได้ผล ไหนดูกระบะข้างนอกดูสิโอ้โทษนะคะใส่เร็ว อันนี้ก็เป็น จำชื่อไม่ได้สักทีอะ ที่มีทั้งแบบก้านเหลืองก็มีก้านแดงก็มีก้านขาวก็มีค่ะ สงสารพริกนะ โดนความเย็นค่ะ โดนความเย็น นี่ดาวเรืองอีกแล้ว สวยจัง สวยจังคนละพันธุ์กับเมื่อกี้อะค่ะ นี่อะไร อันนี้ก็เป็นใบที่กินได้เนี่ย นี่ หอมโอ้ชอบเหลือเกินกลิ่นดาวเรือง สวยจัง หมาน้อยสั่น <chuckles> ส่วนแปลงนี้ เนี่ยค่ะจำชื่อไม่ได้เนี่ยต้นเนี้ยน่าขุดไป น่าขุดไปปลูกใส่กระถางนะไว้เก็บใบกินน่ะค่ะเดี๋ยววันหลังจะมาขุด เนี่ยผักชีลาวก็ยังมีเขาไม่ได้ปลูกค่ะเม็ดที่มันหล่นอยู่มันก็งอกขึ้นมาเอง ดูพริกต้นนี้สิยังไม่ทันออกลูกเลย ความหนาวมาเสียแล้วนี่ก็ผักชีลาวแล้วก็พอสลีย์ ข้างล่างนี้ยังมีพอสลีย์นะ ไหนดูแปลง ส่วนแปลงนี้เป็นถั่วที่มีดอกสีส้มค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแปลงดอกไม้ค่ะ นี่เป็นเซจ กลิ่นเหมือนกับใบสาบเสือเลยเซจเนี่ยค่ะ เนี่ย ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วเพราะอากาศเย็นปีหน้าเขาก็แตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะอุ๊ยหมาน่ารักจังเลย อุ๊ยหมาน่ารักน่ารักค่ะ <chuckles> น่ารักจังเลยอะหมา ใครคัดจมูกเอาใบเสจเนี่ยค่ะไปต้มกับหัวหอมแล้วก็ดมกลิ่น อาการคัดจมูกก็จะทุเลาลงค่ะ Yes. <laughs> <coughs> โอ้ขอโทษนะคะ เขาถามว่าหมาเธอใช่ไหมเพราะหมาเรานั่งสั่นงกๆอยู่ตรงนั้นน่ะ <coughs> ขอโทษค่ะ เนี่ยเหมือนเม็ดผักบุ้งเลยนะ มันเป็นดอกไม้ค่ะขอโทษนะคะที่ไอ เพราะคลิปนี้จะไม่ตัดค่ะ ได้กลิ่นใบกระเทียมไงคะ <coughs> โอ้ขอโทษค่ะ เด็ดใบกระเทียมพอแล้ว เอาไปแค่3ใบพอแล้วค่ะ เพราะเขาปล่อยทิ้งไว้อุ๊ยกระเทียมมีหลายต้นนะ นี่ ไว้วันหลังค่อยมาเก็บใบค่ะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะขอบคุณท่านผู้ชมที่อุตส่าห์สละเวลาเข้ามาชมขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ นี่เป็นโรสแมรี่ เนี่ยค่ะโรสแมรี่ <chuckles> ดูมิ้นท์เขา ไม่ได้ผลค่ะเนี่ยสวนเลมอนบาล์มเข้ามาปลูกตรงเนี้ยมันไม่ได้ผล ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ